ผู้หญิงมาอยู่ในคอนโด
ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์ ชีวิตของกู มีความสุขที่สุดและมีความสุขมาตลอดด้วยไอ้ขุนไอ้สันดาน พอมาถึงกรุงเทพก็ตามกูกลับบ้านมึงคิดดูสิ แล้วคนอย่างกูน้ำค้างจะเอาหน้าไหนกลับไปอุ้ย
ไม่มีวันถอยหลังกลับไปหรอก
บอกว่ายายคอยป่วย ทุย ไปหาหมอสิชิบหายมาหากูจะหายไหม
กูไม่ใช่หมอเนาะ
เออ
บ้า
นี่นวดให้หน่อยสิเมื่อยจังเลยว่ะ
กูว่าแล้วมันหาเรื่องมาอยากจะเห็นมึง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับหลานด้วยนะครับ
กูรู้ มันชอบกูไอ้ขุนนะกูรู้ดี
นี่ หาเรื่องมาเจอหน้ามึงเอายายคอยมาอ้างกูว่า
มีเจียมไอ้สันดาน
มึงมันสวยมากด้วยอ่ะ
แน่นอนมึงด่ากูปะเนี่ย
กูทอมสง่ามาก
เออ
ดูสิคุณแม่คะ คอนโดหลังเนี้ยฉันไม่ได้เปิดเช่ามาหลายเดือนแล้วแต่เด็ก ทำไมแอร์เปิดเย็นอย่างนี้เหรอ
เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวต้องเข้าไปดูถ้ามันอยู่นะวันนี้ฉันจะตบมันให้ตายคามือฉันเลย
เออ วันนี้เหนื่อยมาก คือแบบ
เหนื่อย
ไม่เข้าผ่อนไม่ได้เข้าผ่อนมันไม่มีความสุขเข้าใจไหม
น่าออกไป มึงเมื่อยไหม กูเมื่อยเมื่อย
ว้าย
กนกพรหอมหวน
วันนี้วันแม่กูเอาใจเขาหน่อย
อ๋อ แม่เหน่งธัญรัตน์
เหรอ
ยายเหน่ง
เออก็กนกพรนี่แน่
เฮ้ยกนกธัญรัตน์
ชื่อเก่าเขา
แม่
โอ้ทำผมชะโงกด้วย
มึงอย่ามาแซวนะนี่ไม่มั่นใจอยู่
ไม่ได้แซวแต่คุณนายข้ามองไปมองมาเหมือนพวกเชิดสิงโตเหมือนกัน
พวกปาก แน่ ตาย สวยดิเด็ก ชื่ออะไรล่ะ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้
ฉันจะขอแนะนำตัวให้รู้จัก ฉันคุณนายน้ำค้างหยดเดียว มีอะไรไหม รู้จักไหมคุณนายน้ำค้างหยดเดียว
คุณนายน้ำค้าง
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ บุกมาถึงคอนโดคนอื่นเขา เข้ามาถามชื่อเขาโดยไม่มีมารยาท นี่เจ๊เจ๊
เจ๊เขาเรียก
นี่ถ้ารู้ว่าชอบคนตอแหลเนี่ยตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะคะเนี่ย
น้าชอบเหรอจ๊ะ
ทำเป็นพูดทำเป็นพูดชอบไง
ชอบก็ให้แม่มาขอ แม่ร้องให้มันมาแล น้องไม่แซ่แก้แก้ไหนแค่นี้
ดูสิแม่ผัวเมียเขาเล่นกัน
หัวปาก
ผัวเหรอ
เออหัวเก็บ
อยากจะรู้จังเลย
อ่ะ
ว่าผู้หญิงที่ยืนตรงหน้า ใส่สีอะไรนะ
สีพระ
สีพระ
สีส้มสีส้ม
เป็นใครกันไม่ทราบ
มาแน่เหรอห้าห้าเนี่ย
กูหัวเราะหัวเราะ
นึกว่าบอกหวย
เดี๋ยวจะแนะนำตัวให้ก็ได้ กูเนี่ย ชื่อคุณนายน้ำค้าง
โอ้ยสง่างามมาก
หาย เป็นสาวกรุงเทพ
ต้องขอดนตรีอีก ไอ้ชิบหาย
เป็นคนสวยและรวยที่สุดในย่านนี้
ชื่ออะไรนะ
เพ็ญแข
นี่คุณนาย
กูเออวันเนี้ย
มึงจะยกทัพเลยเขาคอ
กูสร้างบิวให้ตัวเอง
อ๋อ
กูยิ่งงงๆอยู่ตัวกูเนี่ย
ลดหน้าท้องมั้ง
สารแหน่
เปล่าแนะนำ
และที่สำคัญกูชื่อเพ็ญแข กูเป็นเมียของเสียอาคมเว้ย อึ้งอึ้ง
เมียเสียอาคม
อึ้ง
นี่กินแล้วขี้มั้งนะ
นี่ฉากนี้ไม่มีมึงนะรู้สึกนะนะ
อะไรอ่ะพูดแนะนำ
มึงแน่ใจเหรอ ว่ามึงเป็นเมียของเสียอาคม ขอโทษทีเถอะ เสียอาคมไม่เคยบอกกูว่ามีเมีย กูคุณนายเพ็ญแขโอ๊ยหายงงไปหมดแล้ว
อะไรอะไร ใครเขาตั้งกับมึงก็วันนี้
ลวนไปหมดกูว่าออกแขกเล่นใหม่ดีกว่า
กูคุณนายน้ำค้างหยดเดียว กู เป็นเมียของเสียอาคมเหมือนกัน
อีนี่ขยันขำจัง
เป็นเมีย นี่มึงแหกตาด้วยตอนนี้กูกำลังตั้งพระครรภ์กับเสียอาคมอยู่
ตาขันอีสัตว์ไม่ใช่เจ้า
อ๋อเหรอกูกำลังตั้งพระครรภ์
แหม่นั่งมันก็ต้มมัดเลยอีที่คลอดมีตอกรักมั้งกันเนาะ
แปลว่า
ไอ้ควายมึงเองก็ต้มตอกรักมันกันจะคลอด
กูไม่รู้จักอีแย่เอ้ยพูดอะไรกูเนี่ย
โอ้โห สาวมากกินงูเหลือมกินหมา มึงกิน
เป็นเมียเขาเสียอาคม
กูรู้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงจะบอกกูว่า
มึงเป็นเมียหลวงว่างั้นเถอะ
ใช่
ส่วนกูเป็นเมียน้อย
ถูก
โอ้ยคุณนายเพ็ญแข โลกนี้มันยุคไหนสมัยไหนกันแล้ว หืมเฮียเหม็น
อุ้ยกูร้อนพูดเร็วๆ
นึกว่า นึกว่าขี่รถผ่านมหาชัย
ทำไมเหรอ
อ้าวปลาหมึกแห้งไง กินเดียวกันเลย โอ้ยตอแหล ตอแหลเกิน
ว่ามา
มึงจะบอกมึงเป็นเมียหลวงกูเป็นเมียน้อย
ถูก
เดี๋ยวนี้มันยุคไหนสมัยกันไหนกันแล้วเมียหลวงเมียน้อยมันเท่าเทียมกันกูเป็นเมียน้อยจะให้กูก้มกราบไหว้มึงไม่มีทางซะหรอกกูจะบอกอะไรให้นะ ถ้าเมียหลวงมันดีจริงเขาคงไม่มาหาไม่มามีเมียน้อยอย่างกูหรอกเว้ยเพราะมึงมันหมดสภาพแล้วอีควาย
ใช่ ควายนี่กูจะบอกให้เอาบุญนะกินก่อนกินหลังมันสำคัญมันอยู่ที่ใครกินอร่อยกว่ากันเว้ย
ตายแล้ว เหมือนโดนตบกลางสี่แยก เนี่ย มึงนี่มันอยู่ไม่เป็นจริงๆนะอีน้ำค้าง
ทำไมอ่ะ
นี่วันนี้กูตั้งใจมานี่กูไม่ได้กะจะมามีเรื่องอะไรกับมึงนักหนาหรอกเพราะมันเสียเวลาดูจากรูปรูปร่างรูปทรงแล้วมันก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งกูก็สงสารนะบางทีเห็นหน้าตามันเนี่ยมาจากบ้านนอกอยากจะได้ดิบได้ดีมีผัวรวยแล้วมาเป็นเมียน้อยเขาเนี่ยกูเอ็นดูนะอีน้ำค้างแต่มึงปากเสียอย่างเงี้ยว่าวันนี้มันจะมีเรื่องเอาง่ายๆตัดไปหาจบๆไป ประตูไปเถอะ ค่าเช่าเนี่ยกูไม่เก็บไปมาทางไหนไปทางนั้น
พูดง่าย
มึงกล้าไล่กูเหรอ กูมาที่นี่ได้เพราะเสียอาคม ถ้ากูจะออกไปจากที่นี่ ต้องเป็นคำพูดของเสียอาคมคนเดียวเท่านั้น หมาเห่ากูไม่สนใจหรอกเว้ย
ขำอีกแล้วเอาป้ากาวิคอน เอาปะแหม
ขยันขำ
อีกครั้ง ถ้าพูดครั้งที่สองนะประตูไปกูไม่อยากไปล่ะ
ทำไม ก็กูบอกว่ากูไม่ไปมึงมีปัญหาไหมอีเพนแข
โอ้ยเรียกกูอีก ได้ ในเมื่อมึงไม่ไป วันเนี้ยกูจะสั่งสอนให้ อีเด็กเมื่อวานซืนกูบอกให้
คนอย่างกูอีน้ำค้าง ไม่เคยก้มหัวให้ใคร
เอาเลยอีกครั้ง อย่าให้เสียชื่อเด็กบ้านนอกเว้ย
เอาอีกตัวปัญหานี่เก็บก่อน
คนบ้านทุ่งลุยไหลไม่กลัวใครอยู่แล้ว
มึงไหวหรือเปล่ามึงถามตัวเองก่อน มึงจะให้ชีวิตกูแตกเลยเหรอฮะ มึงเอาไหมทำไมเอาไหมเอาซิมึงมาซิ
คุณนายใส่กางเกงมวยซะด้วย อย่าไปยอม ว้ายตายแล้ว ว้าย เอียปรี จกอีที่ผายจกนางเอกระดับประเทศกู
เป็นไงแม่
มึงไม่หนีบให้ขาดไปเลยวะ
ชิบหายแล้วจบโดนด้วย อีแค่จะเต็มมือเลยโลกชิบหายเลย
ไอ้เหรอ
ไม่ตั้งใจเอาไว้ทางไหน
เอาแล้วครับโอ้โห เอาเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โห
อย่าไปยอมอีกครั้งเอออย่าให้มันลุกขึ้นมา
ใหญ่กว่าใช่ว่าจะได้เปรียบเอาเออเอาแล้ว
เอา
น้ำค้างก็ไม่ยอม
ทำไง
เพชรแขก็ไม่ยอม เอาเอา
เอาเอาแถวไง
เออ
ว่า
โอ้โหนะเออ
อ่ะ
ว้าว
เอาเอาพี่วันว่าไงเอาพี่วัน
ว้าว
ทางสู้ไอ้อย่าให้มันลุก เอา เอาอย่าให้มันลุกให้มันลุกตบตบตบ ตบตบไม่ตบตบไม่ตบตบตบ หัวนั่นไงกูว่าแล้วต้องโดน ไม่รู้นะกูไม่เห็นไม่รู้อะไรทั้งนั้น
เสีย เสียตบผิดหรือเปล่าคะ
กระเจิงกระจุยกระจายไปหมดแล้ว คุณหญิง
แน่จริงมึงเข้ามามึงเข้ามา
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นเจ๊ นี่เก็บคู่แฝดก่อน
เอาละ ผมจะไม่แก้ตัวอะไรทั้งสิ้นรอผมก่อน เดี๋ยวผมจะจัดการให้เอง
มันหมายความว่าไง เสียตบน้ำค้าง ตบน้ำค้างต่อหน้ามันได้ยังไง
ที่ฉันตบเธอ เพราะว่าตบให้เธอรู้ตัว ว่าผู้หญิงที่เธอกำลังทำร้ายอยู่นี่คือเมียผู้มีพระคุณกับฉัน
จำเป็นไม่ต้องพูดแล้วให้เฉยได้ดีเอง
ที่ฉันมีเงินมีทอง มีชื่อเสียงเป็นถึงเสียอาคม
ยังไม่จบไม่จบเดี๋ยวทีนี้
กูไม่ยุ่งพอแล้วชิบหาย
อีกทีนึกถึงตีนกูแล้วนะมึงอะ
เมื่อกี้เสียงว่าไงนะ พูดใหม่สิ ฟังไม่ถนัด
คุณหญิงเพ็ญแขเขาเป็นคนสร้างฉัน ให้มีชื่อเสียงเป็นถึงเสียอาคม
จะบอกว่า อีเพนแค มันเมียดี เพราะมันมีเงิน มันจะเททุกสิ่งทุกอย่างให้เสีย มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะมันถูกต้องไหม
ใช่แล้วน้ำค้าง
งั้นถามหน่อยเถอะ เสียผิดเต็มๆนะ ที่เสียโกหกน้ำค้าง ไม่เคยบอกน้ำค้างเลยสักคำว่ามีเมียแล้ว เสียทำแบบนี้ มันหมายความว่ายังไง
หมายความว่าผู้ชายก็ทำแบบนี้แหละ เมื่อยามที่รักที่ชอบ ก็ให้ทุกอย่างแต่เมื่อยามที่เบื่อแล้ว ก็ตั้งใจที่จะทิ้งจะขว้างเป็นเรื่องธรรมดาของผู้ชาย
เห็นแก่ตัว
จุดนะ ฉันอยากจะถามเธอสักหน่อยเมื่อเช้าฉันเห็นเธอไปตลาดคงไม่รู้ว่าฉันแอบตามเธอไป ฉันเห็นเธอไปหยุดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งไอ้ผู้ชายคนนั้นชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่าเจ้าขุนเนี่ยเจ้าขุนเป็นใครหรือน้ำค้าง
คนไหน น้ำค้างไม่รู้จัก
เธอไม่รู้จักผู้ชายที่ว่าเจ้าขุนแน่นะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรแล้วคนนี้ล่ะเธอรู้จักไหม ไอ้ขุนเธอไม่รู้จัก แล้วคนที่ชื่อว่า ยายคล้อยน่ะเธอรู้จักไหมน้ำค้าง ยายคล้อยคือใคร
ยายคอย น้ำค้างไม่รู้จัก ทำไมเหรอ มีปัญหาอะไร
เธอไม่รู้จักยายคล้อย ยายคล้อยเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดเธอ เธอไม่รู้ไอ้ใครยายคล้อยเธอไม่รู้จักหรือ น้ำค้าง ฉันจะบอกอะไรให้นะคนอย่างเธอน่ะ ทะเยอทะยาน ฝันไปไกล แต่ไปไม่ถึงดวงดาวหรอกเพราะว่าคนอย่างเธอน่ะคนลืมตัว วัวลืมตีน ไม่เคยรักใคร รักแต่ตัวเอง อยากที่จะรวยทางรักยอมมาตัวเขาแรก ขนาดแม่ของเธอ เธอยังบอกไม่รู้จักเลย
เสีย เสียคะ เสียฟังน้ำค้างก่อน น้ำค้างขอโทษ ใจน้ำค้างผิด ที่น้ำค้างไม่บอกเสียตั้งแต่ทีแรก น้ำค้างขอโทษเสียให้อภัยน้ำค้างนะคะ
ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเกลียดที่สุดนั่นก็คือการโกหก และแล้ววันนี้ฉันก็ได้พบความจริง
เสีย
เอาละ บ้านหลังนี้ ฉันไม่ให้เธออยู่
เสีย เสียน้ำค้างขอโทษ ให้อภัยน้ำค้างนะ
มันสายไปแล้ว แก้วแหวนเงินทอง เครื่องเพชรเครื่องพลอยเครื่องประดับ ทุกอย่างที่ฉันซื้อให้เธอถอดคืนเพนแขเขาเพราะเป็นเงินของเขาซื้อ เสื้อผ้าอาภรณ์ถอดคืนเข้าไป เธอมาแต่ตัว ก็ให้กลับไปแต่ตัว
เสีย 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 เสียเข้ามาก่อน เสียเข้ามาเดี๋ยวนี้นะ เสียน้ำค้างขอโทษ น้ำค้างขอโทษเสีย เดี๋ยวกลับมาก่อน
ตายตาย คุณหนูน้ำค้างมาตอนนี้มาตอนตะเกียบไปไหนแล้วล่ะฮะ ฮะ สภาพ ลืมมุกโบลืมตีเหรือเราอะคะลูก ทำไมลืมคุณแม่ล่ะคะ กตัญญูอะกตัญญูนะมึงเนี่ย มาเลย มาเลยมาเลยมาเลยคะ มาเลย มาเลยมา สภาพ เสียลงมาก่อน กูบอกให้มึงไปตั้งแต่แรกแล้วมึงไม่ไปล่ะให้น้ำค้างไม่อยากจะต้องอะไรเอะอะโวยวายขนาดนี้เลย อีกครั้ง แหวนที่มือมึงเนี่ยใคร ใครซื้อให้เหรอ บอกกูได้ไหม ใครซื้อให้มึงอีกครั้ง
เสียให้กูมา
คุณพระเจ้า เสียซื้อให้เหรอ เงินกู กูยึด กูจะใส่แหวน สวยมึงอะ ใครซื้อให้ เสียซื้อให้กูเลย กูตกใจเลยตะคอกใส่กูทำไมเนี่ย ทั้งสวยดี แต่ขอโทษที เงินกู กูยัดไม่ไม่ยอมของกู ค้าง กระเป๋าเลย กระเป๋าในตู้อะ ของใคร ของกู ของมึง เงินกูกูยัด แล้วมึงจำไว้ด้วยนะ ถ้าตะวันตกดินเมื่อไหร่ กูยังเห็นมึงอยู่ในคอนโดหลังเนี้ย คนแรกเลยที่กูจะให้มากระทืบมึง แม่ปู ตาก้อนใช่ไหม แม่ปูคนนี้ จะให้มากระทืบมึงคนที่สอง นู่น คุณแดงและสด กูจะให้มากระทืบมึง และถ้ามึงยังดื้อด้านหน้าด้านไม่ออกไปอีกนะ กูจะให้แยกกี้มาปั๊มมึงไป
ฝันไปให้ไกล แต่ไปไม่ถึงดวงดาวเสียแล้วครับ ความทะเยอทะยานความใฝ่สูงของน้ำค้าง บัดนี้ มันกลับกลายเป็นคนไม่เหลือใครอีกต่อไป
หัวใจ แทบแหลก แต่สลาย เมื่อเขา ทำลายแหลกลา รู้ถึงไหน อายถึงนั้น เสียแรงเราเนื้อสนา รักมีข้อแม้ แค่ดอกไม้ เขาจึง ไม่หมาย ละเมอ แม่จ๋า แม่ ไม่มีใครรักน้ำค้างแล้วแม่
คนเดียวที่น้ำค้างคิดถึงตอนนี้ ก็คือแม่คอย ท่านผู้ชมครับอีกด้านหนึ่ง